สวัสดีครับผม <laughs> ก็หลายวันไม่ได้ทำนะก็ต่อเนื่องเนาะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเว้นเป็นช่วงๆเนาะก็แนะนำปืนเจลบัตเตอร์นะฮะเหมือนเดิมฮะก็เพื่อนก็สนใจหามาไว้ในครอบครองนะครับน่าสนใจราคาก็ไม่แพงด้วย <laughs> ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็น M4A1 รุ่นก็ถือว่ารุ่นใหม่เหมือนกันฮะที่ตามเข้ามาก็จะเป็น J9 นะครับผม J นะครับ J9 นะก็ตัวหนังสือจีนหมดก็ตามนี้เนาะกล่องเขานะฮะถ้าเป็นอย่างอื่นไม่มีนะครับผม ครับบางทีเพื่อนสมาชิกถามว่าเป็นกล่องแบบอื่นยี่ห้ออื่นไม่มีนะฮะก็ตามนี้นะฮะก็มี ปืนเจลนี่จะดีอย่างว่ามีแบตเตอรี่มีสายชาร์จให้ไปชาร์จที่อะแดปเตอร์มือถือได้นะครับ ทั่ว ทุกรุ่นนะฮะได้อันนี้ก็ มีลูกกระสุนเจลพร้อมคือจะพร้อมเล่นนะส่วนใหญ่เนาะก็ผมว่าน่าสนใจนี่ก็จะเป็นนี่ฮะใส่ตรงนี้เนาะ CQB นะฮะ นี่เป็นศูนย์เล็งนะฮะประมาณนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรก็มี แมกกาซีน นะครับผม แมกกาซีนก็นะครับถือว่าล่องลึกนะทำได้สวยฮะจะเป็นไนลอนนะครับนี่ยังไม่ถึงขั้นเป็นโลหะนะครับผมเพราะว่าเป็นเกรดไม่แพงเนาะก็แต่เป็นเกรดระดับปืนเจลผู้ใหญ่นะครับผมนี่ฮะเป็นร่องลึกด้วยฮะตาโลมาด้วยนะฮะ เนี่ย auto อะไรก็โอเคนะเนี่ยผมว่างานดีนะครับนี่ ร่องลึกถ้าปรับได้ข้างเดียวนะฮะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวลองดูว่ายังไงแต่แบตน่าจะเป็น3เซลล์รุ่นนี้ครับนี่ก็เป็นร่องลึก 5.56 มิลลิเมตรอะไรก็พยายามทำให้เหมือนปืนแบบ ทั่วไปเลยนะฮะที่เขาผลิตออกมา <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักดูก่อน เดี๋ยวจะลืมนะบางทีนี่ก็ถ้าเป็นสไตล์ M4 อันนี้อยู่ข้างหน้าเลยนะครับไม่เหมือน AK อยู่ข้างหลังเนาะ ก็เป็นสไตล์ของเขาเลยนะฮะก็ นะครับผมโอเค เป็นเงี้ย อันนี้รุ่นนี้หนักนะครับผมถือว่าหนักเป็น น่าจะมีโลหะผสมด้วยนะฮะเนี่ยจะมีโลหะ มีแกนอะไรก็ผสมบ้างนิดหน่อยอันนี้ปากนี่จะเป็นสีนี่ไม่ต้องซีเรียสนะฮะไปพ่นสีได้ <laughs> หรือไปหามาหมุนใส่เกลียวนี่สามารถใส่ที่ปลอก เขาเรียก ปลอกไอ เก็บเสียงนะครับมีไฟด้วยมีควันอะไรก็แล้วแต่นะฮะใส่ได้หมดนะฮะเราแบบแต่งตรงนี้ก็ได้หมดโอเคนะครับผม นี่ก็ไปเรื่อยๆฮะก็ชั่งน้ำหนักกันฮะ โอเคนะครับ ก็น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยชั่งไปเลยหนักนะครับหนักกว่า
2034
หนักกว่าปืนเจลเด็กนะครับคนละเรื่องนะ <laughs> คือน่าสะสมอยู่ครับ ยิงก็น่าจะแรงเพราะเป็น3เซลล์เนาะครับโอเคก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมก็ทำการนี้ก่อนผมแมกกาซีนก็เหมือน M4 ทั่วไปนะฮะเหมือนบีกันเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกน่าจะโหลดได้นะผมว่าลูกกระสุนแล้วก็ กดตรงนี้ขึ้นมานะฮะเนี่ย ผมไม่ได้เอานั่นมาเดี๋ยวจะเล็บ
กดงัด
ได้อยู่บางทีถ้าไม่ได้ต้องเอาไขควงนะครับบางที มันจะเล็บเสีย <laughs> แตก คือก็แล้วแต่เนาะคือว่าแต่ถ้ามันง่ายก็โอเคได้อยู่ เดี๋ยวผมเอากระปุกใหญ่เลยนะฮะผมใช้เป็น <laughs> อันเล็กมันพอดีมันใกล้หมดแล้วเดี๋ยวต้องสั่งมานะฮะที่ก็สั่งมาครับเรามาใช้นะคือ จะสะดวกดีแต่นี้เราแบบเอาแบบง่ายลูกทุ่งมัน โอ้โหแดงใส่เยอะนี่เราใส่ไว้หลายที่นะครับ ที่เราแช่ไว้เยอะๆก็ได้ถ้าเกิดเราเล่นทุกวันเนาะเล่นบ่อยๆก็มันไว้ได้นานอยู่นะครับผมแต่อย่าให้โดนลมนะฮะโดนลมก็จะหดตัวเนาะ หดตัวแล้วก็มันจะ พูดง่ายๆว่ามันก็จะยิงไม่ค่อยดีฮะมันต้องลูกใหญ่ๆหน่อยฮะประมาณเกือบ7 มิลกว่าๆเนี่ย ไม่ถึง8 มิล นะครับจะใหญ่กว่าลูกบีบีกันฮะ มีแบตเตอรี่ก็ได้ใส่ตรงด้านหลังเลยเนี่ยออกมาง่าย <laughs> ฉลุย ง่ายมากมีแบต3เซลล์นะเนี่ย8.1 โวลต์34 1,400 มิลลิแอมป์เนี่ยก้อนเล็กๆก็น่ารักดีนะฮะใส่ได้ดี โอเคนะครับเดี๋ยวผมใส่อย่างนี้เราต้องสอดไว้ก่อนเนาะส่วนใหญ่ถ้าใส่อย่างนี้แล้วมันเข้ามันลำบากถึงจะก้อนเล็กนะฮะอันนี้ก็ดูกลมกับเหลี่ยมแล้วกันนะมันจะเป็นเงี้ย เนี่ยต้องดูให้ดีฮะถ้าดูไม่ดีมันอาจจะช็อตได้นะครับผมก็ต้องระวังหน่อย ในข้อนี้ฮะผมก็ต้องระวังมากๆเพราะว่าถ้ามันใส่นั่นปุ๊บมันช็อตเลยนะฮะคนนี้เขาจะไม่เตือนเรานะฮะอันนี้จะคมไหนเป็นโลหะนะผมว่า นี่เป็นพลาสติก อ๋อเป็นพลาสติกแข็ง มันไม่ถึงขั้นโลหะเป็นพลาสติกแข็ง อันนี้ก็แข็งนะผมว่านี่โลหะนะเนี่ยที่เกี่ยวหูกวินเลยเนี่ยครับ ครับอันก็นี้น่าจะคือผสมอะโลหะผสมนี่ก็หนักเนี่ยโลหะ โอ้มีก็ถือว่าใช้ได้ครับผมงานดี ครับใส่เข้าไปแล้วก็ต้องกดขึ้นมาอย่างนี้นะเนาะกดดึงมาเนี่ยครับ <laughs> ง่ายฉลุย โอเคนะครับ ทำการทดสอบความแรงกันให้เพื่อนๆเนาะ นี่ก็ใส่เข้าไปเลยฮะนี่จะมีขั้วต้องแตะกันนะข้างในมีขั้ว ข้างในนะฮะจะเป็นระบบเกลียวมันต้องมี ปั่นลูกนะครับงั้นมันไม่ขึ้นไม่มีสปริงนะฮะไม่มีสปริงเหมือนบีกันฮะมันต้องใช้ระบบนี้เราก็นี่ศูนย์เราเข้ามาแต่งอีกทีแล้วกันสวยงามมากฮะเป็นทรงคล้ายๆ CQB M4 CQB เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมโหลดกระสุนดูแล้วว่าได้ป่ะ เนี่ยมา แม่ออกนี่หน่อยมันทำงานแบบเดี๋ยวก่อน โอ้มาละโอเคนะฮะก็โหลดได้นิดหน่อยนะฮะประมาณนี้มันดังแมวแมว <laughs> โอ้โหลืมไปแล้ว <laughs> ลืมทุกทีไม่ว่ากันนะฮะดีมันจะว่ารีบก็ไม่รีบนะแต่มันลืมนี่ก็วัดความแรงเลย ส่วนใหญ่จะ200กว่านะฮะ276.8 แรงนะครับ253ถ้าเป็นเกียร์ผู้ใหญ่246เนี่ยแรงกระจุยหมด260นะฮะ ถือแรงนะครับประมาณเนี้ยถ้าเราแต่งแรงกว่านี้ได้ก็มันต้องไปเปลี่ยนเกียร์บล็อกเปลี่ยนลูกสูบเฟืองเหล็กอะไรพวกนั้นนะฮะเนาะแต่ค่อยแต่งทีแล้วมอเตอร์ด้วยนะฮะมัน option มันจะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับก็ประมาณนี้เนาะผมก็ยิงไปเลยนะฮะไม่มีอะไรนะฮะ แบบ
แบ็คหรือเปล่า
เท่ๆ ฮะ
โบแบ็คไหม
มี blowback ด้วยนะผมลองดูน่าจะมี blowback ไหน ไม่มีมันต้องตบมั้งผมว่าตบก่อนมีต้องตบแล้วถึงจะมี blowback เห็นไหมฮะถ้าเราไม่ตบมันไม่มี blowback <laughs> ต้องมีการตบด้วย เนี่ยแรงนะเนี่ยผมว่าเนี่ย ยิงได้เนี่ย ที่เราศูนย์เล็งเรามันยังไม่เที่ยง เล็งไม่ได้นะ นี่โอเคนะครับไม่นั่นก็ยิงได้นี่เสียงมันเหมือนกับเฟืองเหล็กเนี่ยปักปักปักฮะเสียงบล็อกถือว่าใช้ได้นะเนี่ย โอ้อย่างนี้แรง ไม่เหลือครับ <laughs> โอเคนะครับสนใจก็ หามาไว้ในครอบครองนะครับ M4A1-J9 รุ่นใหม่ล่าสุดกันผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ <laughs> เท่ ยิงดีสนุกครับราคาก็คงจะไม่แพงยังไงก็สนใจหามาไว้นะครับก็พบกับคลิปปืนเจลบัตเตอร์ใหม่ๆที่ของเราจะเอามานำเสนอเนาะก็ไงครับช่วยกดติดตาม กด subscribe จะได้ <laughs> มีแจ้งเตือนตลอดนะฮะเราจะมีแล้วก็เคลื่อนกันนี่เลื่อนได้เลย ก็ คือจะได้ติดตามเกี่ยวกับ ข้อมูลของปืนเจลรุ่นใหม่ๆนะว่ามันน่าสะสมได้โอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปปืนเจลบัตเตอร์ใหม่นะครับ